เป็นเรื่องจริงและไม่ได้อิงนิยาย มหากาพย์เลวร้าย ฟังกันไว้เถิดประชา เขาลือกันว่าวัดหนึ่งในโลกา นั้นมีอุปัชฌาย์เป็นบิดาของแม่ชี มีสมุนซ้ายขวามาหนุนข้าง ร่วมเอออทุกอย่างตามเจ้าของวัดนี้ เกิดเรื่องอับอายจัดตั้งให้แม่ชีเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ แต่แม่ชีไร้ปัญญา วาทกรรมแก้ปัญหาประชาชน อ้างทุกเหตุทุกผลอย่างแยบยลฟังดูดี ผลที่ได้ไม่ใช่เพื่อประชาชี เพราะปัญหาทุกวันนี้อยู่ที่คนในสภา ที่แหกกฎทรยศทุกอย่างใช้บ้านเมืองเป็นที่ทาง มาฝึกหัดสอนวิชา แบ่งเก้าอี้ไม่เห็นหัว ชาวประชาให้นักโทษเทวดา มาบัญชาคุมแผนการ